อ่ะมากันที่อีกหนึ่งวงจากเกาหลีกันบ้างนะคะ อย่างวง IZ*ONE นั่นเองที่งานนี้เจอดราม่าค่ะ หลังจากที่มีประเด็นออกมาว่าศาลได้เปิดเผยรายชื่อคนที่ต้องตกรอบไปนะคะ จากรายการในเครือของ Produce ที่มีการล็อกผลโหวตค่ะ ชาวเน็ตก็เลยมองว่าวง IZ*ONE เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวงนะคะ ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยตกรอบไม่ได้เดบิวต์กับวงนี้ ก็ไม่น่าจะได้ขึ้นโชว์ในงานมาม่าค่ะ โดนดราม่าไปนะคะ เพราะว่าอยู่ในเครือของ Produce เหมือนกัน สืบเนื่องมาจากการที่ศาลมีการเปิดเผยรายชื่อของผู้เข้าแข่งขันที่ต้องตกรอบจากรายการ Survival ตระกูล Produce ทั้ง สี่ ซีซั่น อันก็เป็นผลมาจากการล็อกผลโหวตนั่นเอง จนส่งผลให้โปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ของรายการเนี่ยเจอโทษจำคุกไปตามๆกัน เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดประเด็นนี้ประเด็นนี้ค่ะก็ส่งผลกระทบออกมาอย่างต่อเนื่องเลย ไม่เพียงแต่ศิลปินแล้วก็สังกัดค่ายเพลงที่เกี่ยวข้องจะออกมาให้ความเห็นนะคะ แต่ว่าชาวเน็ตเองเนี่ยล่าสุดก็ยังมีคอมเมนต์ถึงความไม่เป็นธรรมที่วงซึ่งเกิดจากการล็อกผลโหวตดังกล่าว ยังคงเดินหน้ามีกิจกรรมตามปกติค่ะ ซึ่งณเวลานี้อย่างที่ทราบกันนะคะว่าวง IZ*ONE ที่ถือกำเนิดมาจากผู้ชนะเวที Produce สี่สิบแปด หรือว่าซีซั่นที่ สาม ของรายการเนี่ยยังคงมีกิจกรรมไปจนกว่าจะหมดสัญญากันในต้นปีหน้า และงานใหญ่ถัดจากนี้ที่พวกเธอนั้นเตรียมปรากฏตัวก็คือการขึ้นโชว์บนเวทีประกาศรางวัล สองพันยี่สิบ Mnet Asia Music Awards ค่ะ หรือว่า MAMA ในวันที่ หก ธันวาคมนี้นั่นเอง
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยมองว่าเมื่อเป็นวงที่ถือกำเนิดจากการโหวตที่ไม่เป็นธรรมนะครับ ก็สมควรจะต้องยุติกิจกรรมลงนะครับ ยิ่งหลังจากที่ศาลระบุแล้วนะครับว่าในซีซั่นนี้เองมีหลายคนที่ควรจะได้เดบิวต์กับ IZ*ONE นะครับ แต่ต้องตกรอบเพราะว่าการล็อกผลโหวตการเดินหน้าออกงานตามปกติเนี่ยจะยิ่งทำให้วงถูกมองไม่ดีครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ทาง Mnet นะครับผู้จัดงานก็มีแถลงยืนยันนะครับว่าวง Wanna One นะครับซึ่งถือกำเนิดจากผู้ชนะรายการ Produce ซีซั่นที่สองนะครับจะไม่กลับมารวมตัวเพื่อขึ้นโชว์ในงานมาม่าปีนี้ตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นผลสืบเนื่องจากการประกาศรายชื่อเหยื่อผู้ตกรอบของศาลเมื่อกลางสัปดาห์เช่นเดียวกันครับ อืมก็นั่นแหละครับ
อืม
อะไรที่มันเป็นไม่เป็นธรรมเนาะ
อืมใช
ตราบใดที่มันยังอยู่มั่นจะมีความด่างพร้อยและมันไม่สบายใจอะ
ถูกต้อง แต่ชอบมากเลยนะที่ทางเกาหลีเขาค่อนข้างจริงจังกับเรื่องของการล็อกผลโหวตแม้กระทั่งว่า
จริงครับ อืม
มันเป็นรายการรายการหนึ่งแต่ก็เข้าใจเพราะว่าบางทีแล้วสมมติว่าเราเป็นแฟนคลับเนี่ย
อืมๆ ครับ
หนึ่งโหวตของเราเราก็อยากจะให้ส่งไปถึงคนที่เราเชียร์จริงๆพอล็อกผลโหวตมันก็ทำให้เราเนี่ยเสียความรู้สึก
อืม
ซึ่งก็ดีมากที่ทางการเขาค่อนข้างเห็นความสำคัญกับเรื่องนี้
ใช่ นะฮะแล้วก็เคารพสิทธินะครับ ทั้งตัวของคนที่โหวตเอง แล้วก็คนที่เข้าร่วมรายการด้วยนะครับให้มันเป็นธรรมที่สุดนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ